กราบเรียนคณะกรรมการการประเมินวิทยฐานะชำนาญการของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยฐานะชำนาญการ ท่านผู้อำนวยการรัตนาพร วงศ์พิพัฒนธาดา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปางสัก ท่านผู้อำนวยการอรัญญา พลเจียง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านต้นส้าน และคุณครูบุญยวี วงศ์ศูนย์ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านสันป่าแดงที่เคารพ ข้าพเจ้า นาย Sinmahut Maneeratporn ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านปางสัก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 เป็นผู้ขอรับการประเมินเพื่อให้มีวิทยฐานะชำนาญการในสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน ชื่อ นาย Sinmahut Maneeratporn อายุ 35 ปี อายุราชการ 9 ปี คุณวุฒิทางการศึกษา วุฒิปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกวิทยาการคอมพิวเตอร์ จากสถาบันการศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพครู จากสถาบันการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย วุฒิสูงกว่าปริญญาตรี ครุศาสตรมหาบัณฑิต วิชาเอกการบริหารการศึกษา จากสถาบันการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ตำแหน่งครู อันดับ คศ1 ตำแหน่งเลขที่ 1952 สถานศึกษา โรงเรียนบ้านปางสัก ตำบลแม่สูน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รับเงินเดือนอันดับ คศ1 ขั้น 27,050 บาท ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 3 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2555 ที่โรงเรียนบ้านแม่สวรรค์หลวง อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน และเลื่อนเป็นตำแหน่งครูอันดับ คศ1 ที่โรงเรียนบ้านแม่สวรรค์หลวง อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน และย้ายมาดำรงตำแหน่งครูที่โรงเรียนบ้านปางสัก เมื่อวันที่ 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2558 จนถึงปัจจุบัน ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ด้านการมีวินัย ข้าพเจ้ามีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎ กติกา มารยาท ขนบธรรมเนียมและแบบแผนอันดีงามของสังคม รักษาและส่งเสริมวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ การปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ตรงต่อเวลาและการอุทิศเวลาให้แก่ราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ การรักษาผลประโยชน์ของทางราชการ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน รักษาความสามัคคี มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชน ด้านการประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้ามีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่นและรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธา และปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัด กระทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง มีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม ด้านการดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าดำรงชีวิตตามแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ใช้หรือให้ข้อมูลข่าวสารของส่วนบุคคลและของทางราชการให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ ประหยัด มัธยัสถ์ และอดออม ด้านความรักและความศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพและทางราชการอย่างสร้างสรรค์ ศึกษา ค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ มาใช้พัฒนางานในวิชาชีพ มีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการในวงวิชาชีพ รักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และการยกย่องเชิดชูเกียรติ เสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน และสังคม ด้านความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ หรือส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการเต็มความสามารถ ตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอเท่าเทียมกัน ศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ นวัตกรรมในการพัฒนางานในหน้าที่ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพและแบบแผน พฤติกรรมตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ส่วนรวม ผลการปฏิบัติงาน สายงานการสอน ข้าพเจ้า ปฏิบัติการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คอมพิวเตอร์ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัยถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และวิชาอื่นๆ รวมทั้งสิ้น 24 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ปัจจุบัน ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นร่วม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดยมีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือ กิจกรรมชุมนุมนักธุรกิจออนไลน์ และกิจกรรมกีฬาเพื่อสุขภาพ และมีหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้เป็นพิเศษดังต่อไปนี้ ด้านการบริหารงานวิชาการมีหน้าที่ดังนี้ 1. งานเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา 2. การพัฒนาและการใช้สื่อนวัตกรรม 3. วิจัยและพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษา 4. ดูแลระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการของโรงเรียน ด้านการบริหารงานงบประมาณและพัสดุ มีหน้าที่ดังนี้ 1. จัดทำเอกสารการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ 2. ติดต่อและประสานงานในการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ด้านการบริหารงานทั่วไป มีหน้าที่ดังนี้ 1. การประชาสัมพันธ์ 2. ติดต่อประสานงานกับหน่วยงาน ร้านค้า องค์กรต่างๆ 3. ดูแล บำรุงรักษา อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์ 4. ประมาณการการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนและอาคารประกอบการ 5. จัดทำโครงการเพื่อสนองต่อส่วนราชการ ด้านผลการปฏิบัติงานมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ในปีการศึกษา 2562 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คอมพิวเตอร์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 มีคะแนนทีเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียน สูงกว่าคะแนนทีเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียน เพิ่มขึ้น คิดเป็นร้อยละ 42.69 อีกทั้งยังมีการส่งเสริมให้นักเรียนให้มีความสามารถด้านต่างๆ จนได้รับรางวัล อาทิเช่น รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 ครั้งที่ 69 ประจำปีการศึกษา 2562 รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันการสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาตำบลแม่สูนครั้งที่ 69 ประจำปีการศึกษา 2562 และรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย ในการนี้ข้าพเจ้าผู้ขอรับการประเมิน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความเมตตาอนุเคราะห์ และคำชี้แนะแนวทางจากคณะกรรมการเป็นลำดับต่อไป กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง